ห้า สี่ สาม สอง
ปาดาปาดาดาชปาดาปา ฮูฮูฮู ปาดาปาดาดาปาปาดาโอโอโอฮูลาลาลา
บีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลายหยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ ก็อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดะปะ ปะปะดะปะปะลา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 และฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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 และฉันจะพาเธอไปช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านายก็บอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไร ก็คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนานและหากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดะปะ ปะปะดะปะปะลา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 และฉันจะพาเธอไป ช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ลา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 และฉันจะพาเธอไปช่วยดูวิดำดิ่งลึกๆลงไปดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมก็จะเดินและปังหาหมึกกระดองลอยมาจุเมนทะเลก็เลยไปเลยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดูพุดและดำไว้เช้าสายและบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จีดาดา
ลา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 แต่ฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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 แต่ฉันจะพาเธอไป จะจะจะได้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ฮูฮา ชาดบะบะดบะดบะดบะบะดดดดด ฮูฮา
ขอบคุณครับ
ครับผม
ตะกี้ก็เป็นเพลงนักประดาน้ำ
ครับผมอ่าจาก
จากพี่พี่วง
เทเลทับบี้
เธอละครับต้า
อ๋อ
โอเค
ต้องผิดทุกเพลงไหมไม่ใช่พี่เองใช่ไหม
อ่าแน่นอน
เป็นอะไรนะเป็น signature
เป็น signature
ครับผม
อ่ะนะคะก็วันนี้
อ้าวพวกเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงที่ไหนเนี่ยที่เนี่ย
ที่หัวหินค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หัวหิน
ครับผม ครับผมก็หลังจากเสร็จงานนะครับพวกเรามีเวลาเหลือก็เลย
ใช
มาอัดเพลงกันนะครับก็ถือว่าขำๆนะครับสนุกสนานนะครับไม่อกี้ผิดกันไปหลายที่เลย
่ เบาๆผิดกันไปเบา
เห็นเห็นบรรยากาศทะเลก็เลยอยากเล่นเกี่ยวกับทะเล
ครับผม
ๆใช่เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับทะเลแล้วก็เลยหยิบเพลงนี้มาเนอะแล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำมาในแฟนเพจด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อเหรอโอ้
มี ก็เลยว่าเออโอเคเพลงนี้ก็ได้
สุดยอดนะครับผม ครับก็ที่นี่ที่ไหนยังไม่ได้บอกเลย
ที่นี่เป็นที่มาลาเกสนะคะที่หัวหิน
ครับผม
ก็เป็นโรงแรมสไตล์แบบว่า
มอร็อกโก
โมร็อกโกใช่
ก็ขอบคุณพี่ๆสถานที่ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ขอบคุณสถานที่ด้วย อนุญาตให้เราแบบว่าเออ
ครับผม
ที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายอะไรอย่างนี้กันเนาะจะได้ฝากบรรยากาศได้เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆอ่ะยังไงเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะคะก็เราติดตามพวกเราได้
ครับครับ ครับผม ครับ
ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อสุดยอด
อ่ะตอนนี้ไปละ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห้าสี่สามสอง
ปาดาปาดาดาชปาดาปา ฮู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  ปาดาปาดาดาปาปาดาโอโอโอฮูลาลาลา
บีบหลังมือแอบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลายหยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ ก็อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจ จนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักเธอและเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดะปะ ปะปะดะปะปะลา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 และฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไปลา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 และฉันจะพาเธอไป ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่าก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านายก็บอกว่าขอลาแต่จะนานเท่าไร ก็คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนานและหากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดะปะ ปะปะดะปะปะลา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 และฉันจะพาเธอไป ชีวิตเดวิดำ